สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่า cursor C U R S O R นะครับ ทางราชบัณฑิตสถานก็แปลว่า ตัวชี้ตำแหน่งนะครับ ตัวชี้ตำแหน่งเนี่ยนะครับ ระบุตำแหน่งที่เลือกบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็คำว่า cursor ในภาษาอังกฤษนะครับ มีใช้กันมาตั้งศตวรรษที่ 16 นะครับ โดยหมายถึงความหลากหลายของการเคลื่อนไหวนะครับ หรือหมายถึงตัวบอกตำแหน่งนะครับ Cursor เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของส่วนตัวประสานนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่ง ที่ใช้กันในคอมพิวเตอร์ เรียกว่า interface นะครับ เป็นตัวที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้ว Cursor ก็มีบทบาทสำคัญต่อการใช้งานคอมพิวเตอร์ เช่น ช่วยอำนวยความสะดวกสบายนะครับ เป็น ease เป็น comfort นะครับ ความสะดวกสบายในการใช้งาน แล้วก็ช่วยสร้างประสิทธิภาพและความพึงพอใจนะครับ ช่วยทำให้มันมี efficiency ให้มี satisfaction ประสิทธิภาพและความพึงพอใจกับสำหรับผู้ใช้งานนะครับ ในโปรแกรมชุดคำสั่งนะครับ Command Line Program นะครับ โปรแกรมชุดคำสั่ง ซึ่งเป็นโปรแกรมแสดงผลเป็นคำหรือเป็นตัวอักษรนะครับ ตัว Cursor จะปรากฏอยู่ในลักษณะต่างๆ เช่น เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็กก็ได้ เป็นการขีดเส้นใต้ก็ได้นะครับ หรือเป็นตัวกระพริบก็ได้เป็นต้นนะครับ ตัว Cursor นะครับ ก็จะเคลื่อนตัวไปโดยอัตโนมัติไปทางขวามือ ซ้ายมือนะครับ เช่น พิมพ์ข้อความ พิมพ์ไปทางขวา Cursor มันก็เลื่อนตามไปโดยอัตโนมัติ ลบข้อความลบไปทางซ้าย Cursor มันก็ตามไปทางซ้ายด้วยนะครับ Cursor นะครับสามารถเคลื่อนตัวไปตามทิศทางเมื่อเรากด ลูกศรนะครับ ลูกศรมันก็จะมี4แบบนะครับ เป็นลูกศรไปทางขวา ลูกศรไปทางซ้าย ลูกศรขึ้น ลูกศรลงนะครับ ถ้ากดลูกศรไปทางขวา Cursor ก็เลื่อนไปทางขวา กดลูกศรไปทางซ้าย Cursor ก็เลื่อนไปทางซ้าย กดลูกศรขึ้น Cursor ก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน กดลูกศรลง Cursor ก็เลื่อนลงข้างล่างนะครับ สำหรับโปรแกรมที่มีความซับซ้อนนะครับ อาจจะมีการใช้เมาส์ควบคู่ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Cursor 2ตัว ตัวที่ 1 ก็บอกตำแหน่งนะครับระบุว่าตำแหน่งที่พร้อมจะทำงานอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวที่ 2 ก็เป็น Cursor ของเมาส์นะครับก็จะบอกว่าเวลานี้เมาส์อยู่ตรงไหนนะครับ ในระบบส่วนต่อประสานกราฟิกเนี่ยนะครับหรือ GUI GUI นะครับ Graphical User Interface นะครับ Cursor ก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปตามลักษณะการใช้งาน เช่นจะเป็นรูปมือก็ได้นะครับ จะเป็นรูปลูกศรเอียงซ้ายก็ได้ จะเป็นรูป I beam ตัวลักษณะคล้ายๆกับตัว I ก็ได้นะครับ ตัว Cursor นะครับก็อาจจะเปลี่ยนรูป เช่น เป็นรูปแว่นขยายก็ได้นะครับ เป็นรูปเมื่อกี้เป็นมือชี้คราวนี้เป็นมือกลางฝ่ามือนะครับ เพื่อจะลากรายการต่างๆ แล้วก็เป็นลูกศรสองหัวก็ได้เป็นการปรับขนาดของภาพทำให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นนะครับ จะเป็น รูป วงแหวนกำลังหมุนใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ หรือจะเป็นรูปนาฬิกาทรายก็เป็นของ Macintosh เขานะครับ โดยปกตินะครับ Cursor ก็จะเป็นลูกศรและมีข้อความรายการที่ชี้ตัวตำแหน่งโดยจะปรากฏเป็นขีดเส้นใต้กระพริบ หรือเป็นแถบแนวตั้งนะครับ ระบบปฏิบัติการหรือ OS Operating System นะครับ ส่วนใหญ่อนุญาตให้เลือกลักษณะตัว Cursor ได้เองนะครับ มีลักษณะเยอะแยะเลย เราอยากจะใช้ไหนเราก็ไปคลิกตรงนั้นว่าเราจะใช้ตรงนั้นนะครับ ในการควบคุม Cursor นะครับ จะใช้ Touchpad ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เมาส์ก็ได้ หรือจะใช้แผงแป้นอักขระหรือคีย์บอร์ดก็ได้ หรือจะใช้อุปกรณ์อื่น ๆ ที่คล้ายกันก็ได้นะครับ ในด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีนะครับ ตัวชี้ตำแหน่งฐานข้อมูลหรือ Cursor Database นะครับ ก็เป็นตัวควบคุมโครงสร้างของการใช้ Cursor นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ทราบความหมายของคำว่า Cursor หรือตัวชี้ตำแหน่งกันแล้วนะครับ พบกับผมศรีศักดิ์จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ